สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาลจะมาเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีธนู หรือลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือน พฤษภาคมปี 2568 ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคม หรือถ้าใครที่รู้เวลาเกิดเนี่ยเรารู้ว่าตัวเองเนี่ยลัคนาราศีสถิตอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยตาลก็เน้นว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักดีกว่าเนาะ เพราะลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำมากกว่าการดูแบบราศีประมาณ 70% นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าชาวธนูเนี่ยในเดือนพฤษภาคมทั้งในเรื่องการงานการเงินเนี่ยในเดือนพคนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีธนู ขอครูบาอาจารย์ขอให้ออกมาเป็นไพ่ที่ดีเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะคะ ชาวธนูว้าวขึ้นมาใบแรกก็แจ่มเลยไพ่เดอะฟูลเนี่ยมันหมายถึงว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยชาวธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆได้มีสิ่งใหม่ๆให้คุณทำทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่า ชาวธนูเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางเยอะมากบางคนนะคะมีแผนจะท่องเที่ยวด้วยอาจจะมีการจองตั๋วจองอะไรอย่างนี้แล้วนะคะมีแผนได้เดินทางท่องเที่ยวต้องไปดีลงานกับลูกค้าเยอะมากนะคะ ต่อไป The Magician ดูภาพรวมไปเรื่อยๆนะคะว้าว ชาวธนูนี่ในเรื่องการงานของคุณเราเริ่มกันที่การงานก่อน นะคะการงานของคุณเนี่ยบอกเลยว่าภาพรวมดีมากในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ผิดหวังนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆบางคนเนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาตั้งแต่คิดโปรเจกต์มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละแล้วอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำหรือในบางคนเนี่ยอาจจะมีการลงมือทำมาละหลายเดือนมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่เห็นผลน่ะมันยังไม่ออกดอกออกผลยังไม่เห็นรูปธรรมเท่าที่ควรเนาะเพราะว่าชาวธนูเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณดูเครียดมาก The Moon คุณมีความเครียดในเรื่องของการทำงาน คุณมีความกดดันรู้สึกว่า เอ๊ะสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยหรือโปรเจกต์ที่เราทำไปมันจะประสบความสำเร็จมันจะนำมาซึ่งรายได้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องเสียเปล่าต้องสูญเงินไปนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดูคุณมีความกังวลใจในเรื่องของตำแหน่งงานมากๆมีความเครียดสองจิตสองใจอะค่ะในเรื่องของการงานของคุณว่าคุณจะทำที่เดิมหรือเปล่าหรือว่าจะย้ายงานใหม่ดีไหมเพราะคุณมีความรู้สึกว่างานที่คุณทำหรือบริษัทที่คุณทำอยู่เหมือนมันอิ่มตัวมันไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรเนาะทุกอย่างมันหยุดนิ่งชะงักงันทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันอยากจะแบบเปลี่ยนงานใหม่ดีไหมฉันควรที่จะทำที่เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนงานใหม่จะดีกว่ากันมันเป็นความคิดที่แบบมันตีกันในหัวสองจิตสองใจแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเนี่ยภาพรวมดีมากบางคนโอ้ยไม่อยากจะคิดอะไรละเศรษฐกิจอย่างนี้ไปเที่ยวดีกว่า ไปท่องเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวกับคนรักนะคะไปเฮฮาปาร์ตี้บางคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยก็มีนะคะอาจจะมีการวางโปรเจกต์ว่าเฮ้ยเราต้องไปดูสถานที่ไหมว่าเราจะทำอันนี้อันนี้อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะสำหรับชาวธนูคุณเป็นคนเก่งไพ่ The Magician บอกว่าชาวธนูคุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายสามารถทำงานได้เยอะมีความเป็นธาตุไฟนะคะเป็นคนที่เวลาทำอะไรทำเร็วคิดไวทำไววางแผนปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถหลายด้านเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานเนี่ยตาลไม่ห่วงชาวธนูเลย ไม่ห่วงนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องลดความเครียดความวิตกกังวลของคุณลงไปให้มันเยอะกว่านี้นิดนึงเนาะเพราะอะไรที่มันตึงไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีละมีผลต่อในเรื่องของสุขภาพตามมานะคะชาวธนู ส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้คือตาลจะพูดภาพรวมทั้งหมดเลยเนาะรวมกันเลยในเรื่องของการเงินน่ะชาวธนู โอ้โหการเงินในเดือนพฤษภาคมดีมากคนที่นะคะทำธุรกิจส่วนตัวเอาไว้หรือว่ามีการเริ่มต้นทำธุรกิจไปบ้างแล้วเนี่ยในช่วงหลายๆเดือนหรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโปรเจกต์นั้นน่ะมันยังไม่เห็นออกดอกออกผลให้คุณเห็นชัดเท่าที่ควรแต่พอเข้าเดือนพฤษภาคมปุ๊บเนี่ยได้เงินก้อนใหญ่เลย ได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่จู่ๆลูกค้ามาจากไหนไม่รู้ partner มาจากไหนไม่รู้นะคะเข้ามามารุมมาตุ้มไปหมดคนนั้นก็สนใจอยากจะซื้อของของคุณคนนั้นก็สนใจอยากจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับคุณนะคะอันนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจได้เงินก้อนใหญ่เข้ามายิ้มหวานเลย เป็นดั่งราชินีเลยนะคะเนี่ยแบบโอ้ยฉันอยู่ในบัลลังก์สวยๆชีวิตมีความสุขมากเดือนที่แล้วดูแบบมันกระท่อนกระแท่นนะเมษามันกระท่อนกระแท่นทำไมพอเข้าพฤษภามันดีดีจังเลยงานเงินทุกอย่างความรักไปได้สวยหมดเลยนะคะชาวราศีธนูแต่ ในเรื่องการเงินเนี่ย ไพ่10เหรียญมันเตือนขึ้นมาว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเดือนพฤษภานะคะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะบางคนมีเกณฑ์ลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานนะลงทุนไปเท่านี้ละอาจต้องลงเงินเพิ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินแต่ถ้าการเงินของคุณมันโฟลว์คุณมีเงินก้อนเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยก็เอามาใช้ได้ถ้าคุณไม่ขัดสนแต่ถ้าการเงินของคุณมันไม่ได้โฟลว์เท่าที่ควรตาลก็เน้นย้ำว่าอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ เพราะว่าในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะมากหมุนเงินแบบติ้วติ้วติ้วเลยอะคือมันได้เงินก้อนเข้ามาแต่ว่ามันแทบไม่เหลือเก็บอะค่ะอยากเก็บนะแต่มันเก็บไม่ได้มันมีค่าใช้จ่ายแฝง ในบางคนเนี่ยชาวธนูต้องระมัดระวังการมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวนะคะ จู่ๆเดือนนี้พ่อป่วย แม่ป่วยสามีป่วย ลูกป่วยภรรยาป่วย คนในครอบครัวป่วยเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาต้องใช้เงินทำให้คุณเครียดนะคะ เครียดในเรื่องของการเงิน แต่ถามว่ามีเงินไหมมีเงิน แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วมันเก็บเงินไม่อยู่นะคะโอ้โหแต่ว่าในเรื่องของการงานดีมาก มีโอกาสได้รับชัยชนะในเรื่องของการงาน เป็นสิ่งที่คุณฝันมากๆนะคะ หวังมากๆ และชาวราศีธนูตาลเชื่อว่าตอนนี้คุณกำลังมีความสนใจในเรื่องของโซเชียลมีเดียบางคนที่ทำธุรกิจหรือว่าอาจจะเป็นทำงานเสริม อาจจะทำงานประจำอยู่แล้ว แต่ว่ามีงานเสริมงานที่2เข้ามาเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณยังใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าหาในเรื่องของโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้น บางคนอาจจะมีการไลฟ์สดในช่องทางแอปสีดำไลฟ์สดในช่องทางแอปสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ มีการไลฟ์สดเพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของคุณโปรโมทตัวเองนะคะ เข้าสู่โซเชียลให้มันเยอะขึ้น ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ ตาลก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะทำให้ลงมือทำเลย เพราะว่ามันจะทำให้งานของคุณเดินหน้าได้เร็วกว่าที่คุณคาดคิด แล้วคนก็จะรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ และไพ่สองดาบเนี่ยยังหมายถึงว่า ชาวราศีธนูถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเดือนพฤษภาคม ให้คุณเนี่ยโปรโมตตัวเองเยอะๆ พยายามออกหน้ากล้องออกสื่อโซเชียลใครที่แบบมัวแต่เคอะเขิน ไม่กล้าออกกล้องอ่ะตาลก็แบบเฮ้ยคุณต้องออกกล้องนะ แล้วคุณจะมีชื่อเสียง คุณจะเป็นที่รู้จักแล้วคุณก็จะได้เงินได้ทองค่ะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ ชาวราศีธนู หน้าตาความสวยความหล่อมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ความสำคัญคือคุณจะกล้าหรือเปล่าเอาหน้าออกกล้องแต่งตัวทำผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตาลมองว่าไพ่ The Empress หมายถึงว่า คุณน่ะในเดือนพฤษภาคุณจะดูแบบแต่งตัวเยอะกว่าเดิม ผู้หญิงนะ บางคนแต่งตัวอยู่แล้วแหละอาจจะแต่งหน้าทาปาก บางคนไปทำสีผมใหม่ บางคนไปทำศัลยกรรม อาจจะไม่ต้องผ่าตัดหรอกอาจจะไปแบบฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ทำเลเซอร์ให้แบบมันดูดีอ่ะให้คุณดูดีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะเพื่อเตรียมตัวที่จะออกหน้ากล้องสำหรับงานของคุณนะคะบอกเลย เดี๋ยวเราไปขยี้กันต่อนะคะ ในเรื่องของการงานแหมยิ่งดูยิ่งสนุกเนาะชาวธนูขาอย่าเพิ่งแบบเบื่อเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน อยากให้ไพ่ขยี้ในเรื่องงานของคุณนะคะขยี้มาเลยว่าแหมจะเป็นยังไง การงานของชาวธนูนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คำแนะนำเพิ่มเติม อุ้ย The Fool ขึ้นมาอีกแล้วไพ่หลักก็ The Fool ไพ่นี้ไพ่รองก็ขึ้น The Fool โอ้โห ชาวธนูขาไพ่บอกว่าเนี่ยคุณเดินทางเยอะมาก สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงสุดฤทธิ์ผิดจากเดือนที่แล้วเลย เดือนที่แล้วอ่อมอยู่กับบ้าน อ่อมคิดเรื่องงาน คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น คิดไปหมด พอพฤษภาปุ๊บพลีชีพ ออกเที่ยวเลยจ้า แล้วไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าอะไร The Fool ขึ้นมา2ใบมันหมายถึงว่าชาวราศีธนูเนี่ยใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วน่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปขายของตลาดนัดขายของต่างจังหวัดทำเป็นอาชีพเสริม บางคนอาจจะไปแบบว่าขายของในตลาดนี้ เดี๋ยวก็ไปตลาดนี้ตลาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นของแบกระดินก็ได้เนาะไปแบบตามตลาดในช่วงวันหยุดอะมีเกณฑ์ขายของเป็นอาชีพเสริมได้เงินก้อนนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่น่ะ ไม่ใช่ทำงานประจำสิขออภัยคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ชาวธนูหลายคนหันเหอยากจะไปทำอาชีพ ธุรกิจกลางคืนด้วยนะคะเนี่ยอยากจะทำธุรกิจกลางคืนด้วย เปิดผับบาร์คาราโอเกะหรือว่าขายของตอนกลางคืนไลฟ์สดตอนกลางคืน ขายพวกสุราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหล้าเบียร์เปิดสถานบันเทิงอย่างเงี้ยอาจจะมีการร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงหรือแม้แต่คนในครอบครัวด้วยนะเนี่ย แล้วธุรกิจมันไปได้ดีมากๆค่ะ เนี่ยไพ่เดอะมูนมันหมายถึงธุรกิจกลางคืนจะเด่นมากสำหรับชาวราศีธนูนะคะใบต่อไปขยายเรื่องงานอีกค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขา เหนื่อยหนักเครียด ชีวิตชาวธนูงานหนักมากไพ่ใบนี้เตือนว่าให้ระมัดระวังในเรื่องความเครียดในเรื่องการทำงานนะคะใครที่ทำงานบริษัทหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวทั้งสองอย่างเลยให้ระมัดระวังลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดทำให้คุณต้องมาแก้ไขต้องแบบปวดหัว ตรงนี้ก็ผิดพลาดจุดนั้นก็ไม่เป็นระบบจุดนี้ก็มีปัญหาเงี้ยมันจะมีความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานเยอะมากทำให้คุณต้องคอยแก้ปัญหานู่นนั่นนี่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะคะในเดือนนี้หัวล้างข้างแตกเลยเหนื่อยเรื่องงานปัญหาไม่ได้มาจากตัวคุณเองแต่ปัญหามาจากรอบข้างมาจากภายนอกทั้งนั้นเดี๋ยวลูกค้าคนนี้ก็เอาแต่ใจเดี๋ยวลูกค้าก็วีนเดี๋ยวลูกน้องทำงานพลาดระบบมันค่อนข้างรวนนิดนึงเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขปัญหาเยอะนะคะในเดือนนี้ ความเครียดไพ่ใบนี้เตือนขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังความเครียดนิดนึงเนาะ แล้วชาวราศีธนูคนไหนเนี่ย ที่บ้านคุณมีปัญหาในเรื่องของน้ำอาจจะน้ำรั่วน้ำซึมท่อน้ำแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้รับการซ่อมแซมมันเป็นมานานแล้วมีปัญหาเรื่องน้ำภายในบ้านให้คุณแก้ไขซะ นะคะการงานการเงินของคุณจะได้โฟล์ขึ้นเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเตือน2รอบเลยไพ่หลักก็ขึ้นไพ่รองก็ขึ้นตาลว่าชาวธนูบ้านคุณมีปัญหาในเรื่องของน้ำเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่แก้ไขอ่ะมันจะเป็นแหล่งที่เป็นสะสมของพวกสิ่งมีไอสัตว์มีพิษพวกแมลงมีพิษอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันทำให้การเงินการงานของคุณมันสะดุดด้วยมันไม่โฟล์มันไม่ไหลลื่นเท่าที่ควร ถ้าบ้านใครมีปัญหาตรงนี้ตาลก็แนะนำว่าให้ไปแก้ไขด่วนเรียกช่างด่วนนะคะถ้าแก้ไขเสร็จแล้วปังแน่นอน ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการเงินไปขยาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขยายไพ่การเงินเพิ่มนะคะ เมื่อกี้ไพ่หลักเปิดขึ้นมาคุณได้เงินก้อนใหญ่มาก ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ ธุรกิจโอ้โหลูกค้าแน่นมากนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะ เนาะได้มากระจายไปได้มาก็หมุนออกในครอบครัวเนี่ยแหละปัญหาหลักเลยนะคะ แต่ทีนี้อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยขยายในเรื่องการเงินเพิ่มนิดนึง ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีนะคะ ชาวธนู ขยี้ในเรื่องเงินเลย การเงินขึ้นมาใบแรกนะคะไพ่สี่ถ้วย สำหรับการเงินนะคะไพ่บอกว่า ถ้า ในเรื่องของเงินถ้ามีใครชวนคุณไปลงทุนอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันดูมีความเสี่ยงสูง มันดูไม่น่าเชื่อถือน่ะขอให้คุณคิดสักนิด แล้วอย่าไปลงทุนเพราะมันมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนใกล้ตัวคนที่คุณสนิทหรือว่าเพื่อนฝูงหรือใครก็ตามแต่ชวนคุณไปลงทุนว่าลองตรงนี้นะลองลงทุนตรงนี้ดีไหมได้เปอร์เซ็นต์เยอะได้ผลตอบแทนเยอะอะไรเงี้ยให้คุณระมัดระวังนะคะคิดให้เยอะ แล้วอย่าไปลงทุนนะอะไรที่มันดูเสี่ยงๆดูแปลกๆอ่ะให้สต็อปไว้ก่อนเนาะ ลงทุนในสิ่งที่มันเป็นไปได้มากกว่า แล้วก็ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวธนูมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศด้วยนะคะใครที่แบบทำงานที่ต้องดีลกับคนต่างชาติลูกค้าต่างชาติเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาซึ่งเงินตรงนี้มันน่าจะมาจากลูกค้าต่างชาติเป็นหลักนะจากไพ่หลักที่ขึ้นมานะคะได้เงินจากชาวต่างชาติหรือใครที่ทำบริษัทนำเข้าส่งออกหรือเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์อ่ะที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติจะดีมากๆจะได้เงินก้อนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยถึงจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินแล้วใครที่การเงินช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือว่าปีที่ผ่านมาโอ้โห มันบีบรัดมากๆมีแต่ค่าใช้จ่ายมีแต่มรสุมได้เงินมาอันนั้นก็พังอันนู้นก็เสียนะคะไพ่ใบนี้มันขึ้นมาว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะต้องพลิกฟื้นในเรื่องของการเงินอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดกระทันหันหลังจากเนี้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วมันจะหายไปมันจะกลายเป็นว่าคุณจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินก็จบไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยวสุดท้ายตาลจะมาเปิดไพ่ให้คำแนะนำคุณเลยว่าในแต่ละสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยภาพรวมชีวิตของชาวธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลย ขอเปิดไพ่ดูภาพรวมของชาวธนูในแต่ละสัปดาห์นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ แต่ละสัปดาห์สัปดาห์แรก โอ้โหสัปดาห์แรกมาก็ปังแล้วค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปขยายกันเรื่อยๆในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาเนี่ยงานเยอะมากมีคนยื่นโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คุณทำงานเยอะมากใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้ทำงานเสริมนะคะงานแบบเต็มไม้เต็มมือล้นมือไปหมดรวมถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยงานเยอะงานล้นมือลูกค้าเข้าเยอะบางคนอาจจะมีโปรเจกต์เสริมเข้ามาด้วยนะคะให้คุณทำเยอะแยะไปหมดตลอดทั้งสัปดาห์แรกของเดือน ในช่วงสัปดาห์ที่2เนี่ย มีเกณฑ์ที่ชาวธนูนะคะมีโอกาสที่จะสายมูเข้าวัดทำบุญแล้วไพ่ใบนี้นะคะยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะชาวธนูคนไหนที่อยากจะเสริมบุญหรือว่าอยากจะไปมูขอพรเนี่ยแนะนำว่าให้ไปไหว้องค์พระแม่ลักษมีหรือเจ้าแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะจะช่วยเสริมดวงของคุณมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะไปมูแบบอาจจะมีการวางแผนไปเที่ยวไปแบบไหว้พระขอพรตามที่ต่างๆด้วยนะคะส่วนในเรื่องการงานการเงินคือไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรหงุดหงิดกวนใจเลยในสัปดาห์ที่2ของเดือนสัปดาห์ที่3ของเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหา กับลูกน้องหรือคนใกล้ตัวนิดนึงนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะมากกว่าก็ได้ที่เป็นผู้หญิงตาลเน้นย้ำว่าอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะใครที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงในที่ทำงานแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่มากหรอกอาจจะเป็นในเรื่องของความคิด ไอเดียทัศนคติที่มันไม่ตรงกันแล้วมันมีปัญหาจุกจิกเข้ามามีปากมีเสียงกันบ้างนะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ให้ระมัดระวังลูกน้องที่เป็นผู้หญิงจะนำปัญหามาให้ทำให้คุณต้องแก้ไข วุ่นวายไปหมดระมัดระวังนะคะส่วนสัปดาห์ที่4ของเดือนพฤษภาคมนี่โอ้โห ไพ่คิงถือไม้เท้าการงานมั่นคงการงานก้าวหน้าคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาลูกค้าเข้าเยอะนะคะการงานไม่มีปัญหาเลยเจ้านายรักเจ้านายหลงค่ะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับผู้ที่เกิดในราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือนพฤษภาคมปี68นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะคอมเมนต์หรือว่าอยากจะให้ข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวตาลจะได้นำไปปรับปรุงค่ะ